พี่น้องบ้านเฮาว่าจะได้
ปลานินวิทย์เนาะโอ้ปลานินวิทย์สูงจะสูงว่ะโอ้ยสกกันมาเจ้า โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวา มาละเจ้ามาละ หาย บายเจ้าอยู่ มาแล้วเจ้า โอ้ยโน เอาหัวเข้ามาละหัวเข้ามาละ
ไม่ได้สัก
นี่ละเจ้า จบกระมังนะ วันนี้ คิดผ่าน้อยนะเจ้า เอฟ ซี เจ้า พอดีซับห่านกันเจ้าเปลี่ยนห่านกันน้ำมันขึ้นเจ้าฝนตกตะคืน
เยี่ยมเยี่ยม
เนาะ ป่ามาแล้วเจ้ามาเดี๋ยวนี้ย้อนแสงเห็นแล้วเจ้าเต็มๆเลย เดี๋ยวเราจะงอยมาลายให้เรา แล้วเจ้ามันมันมันสามตัวแล้วเจ้า ตั้งร้อยเอาป่าไปแต่บ่ให้ โอ้ย มาแล้วโอ้กำไรกำไร โอ้กำไรโอ้ยจะโต๊ะน้ำจะโต๊ะน้ำเลย ฟาดดอก มาเป็นมูเลยเจ้ากำนี้
จำมันเข้านี้ก็
จำมันเจ้าจำมัน จุ่มแตะจุ่มแตะ หนึ่ง สอง แต่ตา สาม สี่
เต็มมาน้ำแล้ว
ห้าตัวเจ้าอันดก มัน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  นี่กา นินหมดเลยกะ โอ้ เออ สวิงปุ่นกะ
เอ้ยแล้วมันเข้าถุงน่ะ ไปก็ตาย
เยี่ยมเลยตรงนี้
เออนั่นละ ห้อนมาหมดละห้อนมาแต่คืนหมดละ